ไม่ อยู่กับคนตลาด
เสร็จแล้วเหรอพี่กูด
ฮะ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จหมดแล้ว
เลิก
ไฟฟ้า
เสร็จหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วนี่
โอ้ยนู้นอยากเข้าไปดูข้างในจัง
มาน้องตุ๊ก ใช้รีโมทแล้ว โอ้เปิดเลยที่จอดรถ
สบายจัง
เย็นๆก็นั่งกินเหล้าปูเสื้อได้ วันนะบางวัน
เออสบายแท้ละ
สวยนะ
เออ
เงียบด้วยทำงานสบาย
ที่ห้องใหญ่ก็ได้
ล้านห้า น่าสนใจ
โอ้น้ำทั้งคืนแล้ว นี่ห้องครัวน้องดู ห้องครัวมันมีห้องเก็บของ
ห้อง
ห้องนอนห้องน้ำห้องนอนห้องน้ำก็ห้องใหญ่
โอ้โหหลังนู้นน่ะดี
แล้วเดินขึ้นไปดูดิ
เดิน
มีระเบียงข้างหลังด้วย เปิดประตูเปิดไปเลย เปิดขออนุญาตแล้ว
โอ้โห
เราอยากให้มาอยู่กัน
สวยนะ
ใช่
อืม
สวยจากที่อื่น ที่แบบ
อุ้ยมีอ่างด้วย เฮ้ยมีอ่างด้วย อุ้ยมีนกด้วย
โอ้
อุ้ยดีนะ ไม่แต่มันน่ากลัวอยู่นะ
ไม่ใช่
ถ้าตกต้องทำตะแกรง
ไม่ใช่ทำไม่ ทำไม่สูงอย่างเงี้ย ทำไม่เราต้อง ห้องนี้น่านอน เงียบ
อยากได้ใช่ละพี่กูด
ฮะอยากได้ใช่ละ
ที่นอนก็ไม่เคยแกะเลย
เริ่มเปลี่ยนใหม่ดีมากพี่ดู
ขายบ้านกินแล้วขายบ้านกินแล้ว
ล้านห้า อันนี้ดีนะ ชอบไหม
หลานมาดูบ้านผมผมเจ้าขาย